สวัสดีครับ วันนี้แกะกล่อง Channel ก็จะมาแกะกล่อง รีวิวตัวจอคอม Xiaomi 34 นิ้วนะฮะ ตัวใหม่ ชื่อรุ่นว่า G34WQ นะครับผม ทีนี้ ในแพ็กเกจ มีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมีตัว จอ นะครับ มี ขาตั้ง มีน็อต มีสกรูต่างๆ มี อะแดปเตอร์ให้นะฮะ มีสาย อันนี้ไม่ใช่สาย HDMI นะ เป็นสาย Display Port นะครับผม สาย Display DP นะฮะ ก็แต่ผมไม่ค่อยถูกใจอะแดปเตอร์อย่างหนึ่งนะ เพราะว่า เป็นอะแดปเตอร์ที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ซึ่ง เวลาไปเสียบ ปลั๊กเนี่ย มันจะกินพื้นที่มากเลย ทำให้ ต้องกินพื้นที่2ช่องในการเสียบนะฮะ มันไม่ยอม เขาไม่ยอมทำมาให้มันเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับผม ที่มัน เป็นอะแดปเตอร์ ออกแบบให้ไม่ใช่เป็นเต้าแบบนี้นะครับ ครับ เราก็จะ มาดูกันนะครับว่า แพ็กเกจมีอะไรบ้างครับผม ก็ลองประกอบฐานดูก็ค่อนข้างจะประกอบได้ง่ายนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เต้าเบ้าเสียบแบบกลมนะฮะของ จอ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ขาตั้งเนี่ยใช้กับรุ่นเก่าได้ไหม หรือเอาของรุ่นเก่ามาใช้ได้ไหม ผมลองแล้วนะครับ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะครับผม เป็น ของใครของมันนะฮะ การประกอบค่อนข้างง่ายนะครับผม ก็ เขาจะมีเหล็กนำร่องให้แล้วเราก็ ใส่น็อตเข้าไปขันแค่นั้นเองนะครับ เขาก็จะแถมตัวไขควงมาให้ด้วยนะครับผม ส่วนฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยก็จะมีพวก FreeSync นะฮะ กัน ภาพแตกภาพฉีกขาด แล้วก็มี ระบบ ลดแสงสีฟ้าอะไรพวกนี้นะฮะ ที่เขาเพิ่มเข้ามา สนนราคาเนี่ยค่อนข้างถูกกว่า รุ่นที่แล้วนะ ก็คือรุ่นที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะฮะตอนที่ออกมาตอนที่เปิดตัว แต่ตัวเนี้ยผม ได้มาแค่ 7,000 ต้นๆเองนะ วันที่Lazada เขามีโปรลดนะครับผม ส่วนใครที่กังวลเรื่อง Panel VA นะว่า เดี๋ยวนี้ จอรุ่นใหม่ๆเขาจะมีแบบ พวก QLED นะ QLED หรือว่า จอ IPS เนี่ย ก็ คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าไปเล่นจอพวกนั้นก่อน ภาพจะสวยงามกว่าดีไหม แต่ขอบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้เทสนะ ได้เล่นแล้วนะรู้สึกว่า สีสันของจอตัวเนี้ย พัฒนาขึ้นมาเยอะทีเดียวมากทีเดียวมากกว่าจอตัวเก่าอีกนะครับทั้งที่เป็นแผงเดียวกัน แต่ว่าเขาปรับจูนสีแล้วก็ คุณภาพของ สีเนี่ย ค่อนข้างสดใส ทีเดียวนะแตกต่างคืออัปเกรดคุณภาพขึ้นมา จากรุ่นที่แล้วค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ครับอัตรา refresh rate เนี่ยสูงมากนะ แค่1 millisec เนี่ยถือว่า เหมาะกับเกม ที่ใช้ความรวดเร็วในการตัดสินใจเช่นพวกเกมยิงนะครับผมเกม FPS First Person Shooting นะฮะ อัตรา refresh rate สูงถึง 180 Hz เนี่ยก็คือ รุ่นเก่าเนี่ยจะสูงสุดแค่ 144 Hz นะรุ่นนี้ก็คือ สูงไปถึง 180 Hz ทีเดียว คือ การเล่นเกมเนี่ยจะไหลลื่นมากนะฮะ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันจะมี ไฟ RGB ข้างหลังด้วยนะครับผม ซึ่งปรับได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวเหมาะกับ แนว e-sport นะครับผม ผม นี่นะฮะเขาออกแบบปุ่ม เมนูด้านหลัง มาเป็นปุ่มเดียวเลยคือ รุ่นที่แล้วจะเป็นหลายๆปุ่มนะฮะ อันนี้คือปุ่มเดียวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวา แรกๆผมก็ไม่ชินนะผมรู้สึกว่า <laughs> กดหลายปุ่มมันดีกว่าแต่ว่าพอใช้ไปใช้มา มันสะดวกนะปุ่มเดียวเนี่ยมันสะดวกดีคือ ไม่ต้องไปงมหาหลายปุ่มไม่ต้องแบบ เพราะเรามองไม่เห็นอยู่แล้วแหละ เราได้แค่เอื้อมมือไปแต่ถ้ามันมีเป็นปุ่มเดียวเนี่ยเราก็จะรู้ว่า บังคับได้ทุกปุ่มเดียวเลยก็ จะเลื่อนไปทางไหนก็แล้วแต่เรานะ ส่วน พอร์ตด้านหลังเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างชิดกันมากขึ้นสำหรับ Display Port กับ HDMI นะมันทำให้เรา สามารถ manage ตัวเคเบิลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ การงมหา ช่อง รูเสียบเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนการเสียบ ไอตัวขาตั้งเนี่ย กับจอเนี่ยก็เป็นคล้ายๆsnap เข้าไปนะครับคือ ติดตั้งง่ายครับ ไม่ต้องขันน็อตอะไรก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับผม ประกอบเสร็จแล้วมันก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาดำนะฮะสำหรับขาตั้ง ค่อนข้างสวยแล้วก็มีไฟ RGB ให้ด้วยนะครับผม ครับหลังจากประกอบแล้วก็ ครับแล้วก็อย่าลืมมาเปิด ตัว ปรับ จอของเรานะว่าเป็น180 เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับผม จะมาลองเปิด ภาพจาก YouTube ดูนะ วิดีโอ 4K นะครับผมว่า คุณภาพนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเราเปิดเกมโหมดแล้วเราจะไม่สามารถ ปรับแต่งสีของรูปภาพ ได้นะ ก็จะไม่สามารถเปิด Picture Mode ได้ HDR นะครับ รุ่นนี้มี HDR ไม่เหมือนรุ่นที่แล้วไม่มีนะ แต่ว่า HDR เนี่ยก็คือ เอาจริงๆผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมเล่นเกมเนี่ยพอเปิดผมชอบปรับแต่งเองมากกว่านะ พอเปิด HDR มันค่อนข้างจะแบบ สว่างแบบ นัวนัว นะครับผม แสงมันจะเกลี่ยกันค่อนข้างเยอะ จอตัวนี้มันสว่างมากมากๆเลยนะ คือบางทีผมแสบตาเลย ผมจะไม่ค่อย เล่นที่สว่างมากๆอะผมจะปรับมาค่อนข้างมืดหน่อย แต่ว่าผมจะไปจูนตัว Dark Level แทนนะ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จอด้านขวามือของผมเนี่ยเป็นจอ Xiaomi ใช่ไหม แต่ว่าจอซ้ายมือเป็นจอเดลที่เป็น IPS นะฮะ จะเห็นได้ว่าคือ คุณภาพของ ตัว Xiaomi เนี่ย ดีกว่า ด้วยซ้ำไปนะ คือ ไล่เฉดสีได้สวยงามกว่าและสีสดกว่านะครับ สีสันสดใสกว่า คือตัวนี้มันจะมี ฟีเจอร์ที่ว่าเรียกว่า Dark Scene Boost นะฮะ ก็คือถ้าเรา ปรับเยอะเนี่ย เราก็จะมองเห็นในที่มืดมากขึ้น เกมไหนที่มันมืดมืด มุมไหนที่มันมืดอ่ะเขาจะปรับ เขาจะเกลี่ยความสว่างให้เรามองเห็นนะฮะ อันนี้เหมาะกับเกม ที่เล่นกลางคืนที่มีฉากกลางคืนมากเลยนะ เราก็จะมองเห็นในที่มืดได้มากขึ้น จุดที่มืดของจอพอเราปรับ ตัว Dark Scene Mode น้อยๆเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเข้มค่อนข้างดำ ต่างจากจอรุ่นเก่านะ มันก็จะแบบเป็นเทาๆหน่อย แต่ตัวนี้คือจะมืดไปเลยนะ จะมืดไปเลย อาจจะไม่เท่าจอ แบบ IPS หรือQLED นะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่า คุณภาพ เยี่ยมเลย ผมค่อนข้างจะพอใจนะครับ ทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบคุณภาพของรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ให้ดูนะ คุณภาพสี คุณภาพแสง ความสว่างต่างๆ ความคมชัดเนี่ย มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะมากนะ คือผมเซตเท่ากันเนี่ย รู้เลยว่า ตัวไหนตัวเก่า ตัวไหนตัวใหม่นะ คุณภาพแตกต่างกันขนาดไหน นะครับผม สีของจอรุ่นใหม่เนี่ยจะ สดใสกว่านะครับผม รุ่นเก่าเนี่ยจะค่อนข้างซีดซีดซีดกว่าเยอะเลยนะ เอาจริงๆแล้วบางทีมันอาจจะเป็นที่จอ เก่าของผมเนี่ยใช้งานมานานแล้ว แต่ว่าคุณภาพมันไม่น่าจะแตกต่างกันขนาดนี้นะ ก็ชัดเจนครับตามในคลิปวิดีโอ ผมลองปรับจูน คุณภาพเฉดสีอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเท่ากันนะ ให้ ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับผม สำหรับในการเปรียบเทียบนี้ เราก็จะเห็น เนี่ยนะครับจากการที่เล่นเกมฟุตบอลเนี่ย อันนี้ผมจะลอง ปรับความสว่างนะให้ สูงสุดปรับ refresh rate ให้สูงสุดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามา test ความสว่างกันว่า ตัวไหนสว่างกว่ากันและมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ รับชมกันได้นะครับ นี่นะครับผมปรับไปที่เกมโหมด ทั้งคู่เนี่ย ก็ ความสว่างความอะไรมันก็จะ การปรับจูนก็ใกล้เคียงกันแต่ว่า ก็ตามที่เห็นนะคุณภาพ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่า จอตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างจะสีจะค่อนข้างจะปรับจูนมา สดใสเกินไป สีสดเกินไป นะครับบางครั้งในบางเกมหรือบางฉากบางซีนนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า เขาน่าจะ พยายามให้สีสันมัน สดสวยชัดเจน มากขึ้นนะฮะ ก็ อยู่ที่เราลองปรับจูนกันดูนะครับผมว่าจะถูกใจแบบไหนนะ ส่วนเกมที่พอเล่นได้เนี่ยก็จะเป็นเกมแข่งรถนะฮะ ซึ่ง ก็ต้องปรับมุมมองให้เราอยู่ในรถอะมันก็ค่อนข้างจะแบบ เล่นได้สนุกเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามุมมองจากด้านหลังรถเนี่ยเราจะเล่นยากอยู่พอควรนะ พอเราปรับไปอยู่ในรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่แบบ ไม่แย่ ลองขับเล่นๆชิวๆดูวิวเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว เหมือน ชีวิตจริงเลยนะฮะเหมือนเราได้ไปขับรถอยู่เที่ยวอยู่ จริงๆเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างประทับใจ ผมยังไม่ได้ลอง 3 จอนะ <laughs> ถ้ามีโอกาส ได้มาลอง 3 จอเนี่ยไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ก็จะมาลองให้ชมกันนะครับผมในอนาคต ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็โอกาสหน้าก็จะมารีวิวตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ได้รับชมอีกกันอีกแน่นอนนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ